ธัมมานิตันตนะสัพปติกาธัมมานิตันตนะสัพปติกาธัมมานิตันตนะปฏิกาธัมมา นุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปันติปัจจโยอนันต ปัจจโยสมนันตระปัจจโยสัจจันตปัจจโยอัน
เฮ้ยอาร์ตพี่อาร์ต ว่างเหรียญยังเอามาว่างผิดเด้อ
ปะ พเหตุกาธรรมาอันตยคามิโนธรรมาอัตต
ธรรมาอนุปันนาธรรมาอุปาทิโนธรรมา
ไปเอาน้ำแดงไหม
ธรรมาอาจารตปหิตาธรรมา จาตารมณธรรมาปหิตาม
นาธรรมาอาจารตปหิตารมนา
คุณแม่สมหมายสิมผิว นนคอ เชิญครับ คุณพ่อสายยนต์ คำเงินจากผาไว้นั่งเชิญครับ คุณพ่อบุญมี จากบ้านหนองแวงเชิญครับ คุณพ่อที จากบ้านสุขดังเชิญครับ กันสาธุ
ถวายเลย มันสิยกให้การดองถวายไปเลย
เอาเลยครับเดี๋ยวท่านจะ ยกไป
ตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะภิวันทนาสิริสเนจังมุ
ตาปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวันนันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
ภาสิเม
อากาสิเม
อะไร
บรรดาเจ้าภาพ ขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
แม่นหยังจมให้หยังหยังให้เล่าอีกบ่นี่
เล่าใจเสาะ
ทั้งว่างทั้งจมทั้งว่างทั้งจม
จมว่าแล้วใจเสาะ
จนวินาทีสุดท้ายก็ยังจมให้เหมือนเดิม
อีกท่านหนึ่งครับ
จมแล้วใจเสาะเนาะ
ขอเรียนเชิญ
อ่อนแออ่อนแอก็แพ้ไป
คุณพลชัย เป็นผู้
ยับให้ร้านแน่ร้านแห่งผู้น้อยอยู่
พร้อมแล้วนะครับ นามรูปัง อนิจจังทุกขังอนัตตา วางเลยครับสาธุ
อาลาอุปาทวยตมิโน อุปจิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข
เรียนเชิญท่าน
กราบนมัสการพระคุณเจ้าเรียนท่านประธานในพิธีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกระผมนายสุทธิพงศ์สอดโสมคุณครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทยนะครับแล้วก็
อย่างภาพหลงทางทั่ว
หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงเรียนมหาวิทยาลัยศาสตร์ขอนแก่นนะครับวันนี้เป็นตัวแทนลูกหลานนะครับได้นำกล่าวบทไว้อาลัยนะครับเรียนเชิญครับ เออ พระคุณพ่อ ยิ่งใหญ่ กว่าท้องฟ้า มีปัญหา พ่อแก้ให้ ได้ดัง ฝัน พ่อคือพระในใจลูกเมียผูกพัน เป็นมิ่งขวัญเปี่ยมจิต มิตรไม ตรี มาบัด นี้พ่อจาก ลูกเมียแล้ว ไรวี่แววพ่อไปแคว้นแดนสุข ขี เหลือเพียงรอยรักอาลัยมิตรไมตรี รอยความดีที่ท่านฝากก่อนจาก ไป จึงกราบก้ม ประนมก่อนวอนขอโทษ ที่เคยโกรธเคืองใด ให้ สลาย ให้ความรัก คงมั่น ไม่เสื่อมคลาย ให้ความตายเป็นเพียงพรากจากกัน นาน ขอคุณพ่อ จงไปดี มีความสุข พ้นจากทุกข์ทั้งหลาย ได้ดัง ฝัน อยู่ เป็นสุข บนสวรรค์ ชั้นวิมาน ตราบนิรันดร์ฟ้าสิ้น ดิน
อะไรจุดแล้วจุดแล้ว ไปกองสลากเด้อตาสวนให้ลูกหลานรวยรวย เอาเอาเหลือใครเหลือใคร อย่าบอกอีกก็ได้ ลง เอาได้ยัง อันนึงอันนี้ถ่ายวิดีโอ หนึ่งสองสาม มันถ่ายหรือยังเนี่ย เอาถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ไปกองฉลากเด้อตาสวนเมียมากันได้กับไปอันนั้นละ
มาบอกเบี้ยเด้อเด้อ
รางวัลที่หนึ่ง
ไปแจ้งให้โลดยามใดก็ให้ถือถือ
ให้โลกให้
พอย่ามาแรงเขาย่ามาแรงกับคนสวดมนต์อยู่ละ
สัวผู้ใดที่บ้านไงสัวไปกองฉลากสัว
เออนั่นละ
แล้วจะสิบ้านแล้วไป
เออพาเราไปหอดกองฉลากด้วยเบล
บอกอธิษฐานเอาไปบอกบอกเอา
เออ
ไปบอกไปเจ้าเอา
แก้วใส่ขี้ดิน
หาหาแก้วใส่แก้วใส่เข่าก็ได้เข่าสารใส่ดอกตักแล้ว
ก็อยากกินเราวะ
เจ้าเปล่าเมียนอนดิยายหำ
ก็เมาเป็นเลยคน
เออเอาของให้มันคือรถก้อนอย่าไปก้อนของยังไง
เก็บเอา เก็บเอาอะไรก็เก็บ อันนี้เขาเอาไหม